สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัว หอยแครงหอยแครงหอยแครง กินน้ำก่อน บ่มียำใหญ่ดอก คันเขียว กินตัวเนี่ย เอาซ้อน นอนเฮาก็ตื่นมา ฝนตก กะมื้อนี้มันมีอันกิจกรรม ช่วงนี้เป็นกล้องโทรศัพท์นะคะ กล้องห้าง โอ้ สิส่งซ่อมศูนย์ ซื้อใหม่ก็บ่ได้ถูกๆ เด้อกล้องนั่นก็ได้ ใส่เลนส์ใส่หัวอะไรก็ได้ เอาข้าวปุ้นเหนียวๆ นี่ 35 บาท ข้าวปุ้นเหนียวๆ นี่เด้อ 35 บาท ผักแพวค่ะ ไปดูค่ะ ก็ไม่เป็นไร เราก็เติบโตมาจากการถ่าย อันโทรศัพท์นี่ล่ะ มื้อนี้หอยแครงบ่ค่อยงาม เพราะว่ามื้อคืนต้มลวกไว้แล้ว มันบ่ได้กิน ว่าสิเฮ็ดคลิป อยู่บ้านนี่มีหมอลำซิ่ง <laughs> ก็เลยบ่ได้เฮ็ด แซ่บ คุยเลยไป ตัวใหญ่คัก หอยแครงนี้ซื้อมาจากหนองคายด้วยค่ะ อยู่สกลไม่รู้ว่าซื้อจากไหน ซื้อใส่ ซื้อมาพร้อมแช่น้ำแข็งมา เหมือนผู้อยู่สกลไปสิว่า เจ้าซื้อมาจากไส บ่มีค่ะ เบิ่งนิ้วเด้อ ตัวใหญ่ หมดเลย กิโลหนึ่ง กิโลละ 200 บาท หอยแครง กิโลละ200พอซื้อไตวายอยู่ หนองคายเด้อ แม่นแท้ด่านเปิดเนาะ อู้ยของนี่ สนั่นและหวั่นไหว ด่านมันยังบ่เปิดค่ะด่านมิตรภาพไทยลาวน่ะ ปุ่มใส่ปุ่มใส่ โอ้ยมีแห้งคอ ฝนตกโอ้ยอากาศดีหลายเข้าไปหาเห็ด เห็ดหลายหลายค่ะแถวนี้นะ เห็ดเยอะ โคกหลาย โคกน่ะ โคกก็คือ แปลให้ภาคอื่นฟังเนาะบางคนสิบ่รู้จัก โคกก็คือ ป่า ที่มันอุดมสมบูรณ์ <laughs> แถวนี้มันอุดมสมบูรณ์นะคะ แถวนี้อุดมสมบูรณ์มาก ไม่ได้ใส่ถ้วย ใส่กล่องเอาแบบง่ายๆ ข้าวปุ้น3 ห่อ 100ผู้ใดสนใจสั่งซื้อ063 565 1544 063 565 1544จ้า ก็ว่ากันไปตัว มา แซ่บแม่แบบนี้นะ ผักแพรวแซ่บหลาย แนวแซ่บอะเด้ เอาลงใส่ ถ้วยแล้วก็ซด หนูอ่อนซ้อนมันไปหาเห็ด โอ้ เห็ดละโงกแหม มาชวนไปแหน่เด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> มันไปหาเห็ดหาหอย แซ่บ พับใส่เลยจ้ะ ถ้าจะบอกว่าอิ่มไหมไม่อิ่มนะคะ เบิ่งแม่พูดอะ ผักปลอดสารพิษ ซื้อมาจากแมคโครเด้ คือรู้ว่ามันปลอดสารพิษเอา มันก็มีเขียนมันเป็นถุงบอกไว้เนาะ ยั่วแฮง เนี่ย เลิศอยู่ อยากใส่น้อยๆ บ้านอันนี้นะ ที่หนูอยู่เนี่ย หนูย้ายโรงเรียนแล้วเด้อผู้ใดยังบ่ฮู้จักข่าวก็ได้ โรงเรียนติดหมู่บ้านอะ เด็กน้อยก็สิ มาเล่นในโรงเรียน สดดู เลิศๆ มื้อสิไปร่วมพิธีอยู่โพนนาแก้ว เด้อค่ะ ผู้ใดเห็นกะทักเนี่ย <laughs> พวนอะไรเด้เว้าปานเจ้าของดังปานนั้น บ่บางคนก็สิว่า อยากเห็นอยากหยังเนาะค่ะ หนูก็อยู่แถวนี้ล่ะบ่ยอมไม่แย่เพราะหล่อเพราะแหล่แถวนี้ล่ะค่ะ เห็นแท้ หนูมักเลาะเห็นหมดน่ะเห็นบ่ หนูอยู่ตั้งไกลโคกศรีสุพรรณยังเห็นหนูเลย หนูมักไปเบิ่งหนูมักขับรถเบิ่งว่าเออเราบ่เคยมาอยู่ล่ะค่ะ สิขับไปเบิ่งจั่งซี้นะ โอเคนะบรรยากาศแถวนี้หนูมัก มีภูเขามีหยังนะเลิศ ยังบ่เอาเข้าปากอย่าพึ่ง แต่ว่าโพนนาแก้วมันบ่มีภูดอก <laughs> มีแต่โคก จุ่ม สด มีแต่โคกกับป่าเขา แต่ว่าน่าอยู่อะ มันเป็นความรู้สึกอะ ดีอะ ชุมชนนี้ก็ดี อยู่จักโตซะ ส่งอิ่ม อิ่มนำน้ำโค้ก เดี๋ยวไปสี่หาตัว เดี๋ยวไปแน่ด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ